สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกและผู้สนใจทุกท่านครับ วันนี้ โอ้โหเป็นวันที่เข้มข้นที่สุดเลยในรอบหลายๆวันที่ผ่านมานะครับ เรียกว่าจัดกันจัดเต็มนะครับวิทยากรของ Pay for You ที่จิตอาสามาช่วยกันทำงานช่วยเหลือ เพื่อนๆชาวไทยนะครับให้ เรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการทำ fingo แบบออนไลน์ทำอย่างไร ด้วยเรารู้อยู่แล้วว่าคนไทยเราส่วนใหญ่แล้วร้อยละเกิน 95% นะครับเกือบจะ 100% นั่นแหละ ยังขาดความรู้และทักษะในการทำธุรกิจออนไลน์ มีคนไม่กี่คนที่ทำเป็น แล้วก็มีคนไม่กี่คนที่ใช้ระบบทำงานนอกนั้นก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวกัน วันนี้ Pay for You Online Business School ได้มาทำหน้าที่เป็นเสมือนองค์กรหนึ่งที่จะมาช่วยเหลือให้ความรู้และ เทคนิคต่างๆในการทำธุรกิจออนไลน์แบบโซเชียลอีคอมเมิร์ซกับ fingo ให้กับท่านเปล่าๆนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องลงทะเบียนเสียเงินมาเรียนเลยแม้แต่บาทเดียว นะครับแค่ท่านมาเรียนที่นี่เงิน 1,599 ที่ท่านซื้อของไปนะก็คุ้มแล้วครับ ไม่มีใครจัดให้ท่าน 1,599 และสอนกันทุกวันแบบนี้นะครับมีที่นี่ที่เดียว Pay for You Online Business School นะครับ ผมอาจารย์อภิชาติบุญเสก AT คนที่ 3 ของประเทศไทย คุณแดงเยาวลักษณ์บุญเสก AT คนที่ 15 ของประเทศไทย ณัฐพลบุญเสก AT คนที่ 77 ของประเทศไทยและ AM ธีรยุทธ์บุญเสกครับ เราคือครอบครัว fingo ครอบครัว Pay for You ของแท้เข้มข้นของเดิมนะครับ วันนี้ผมมีเวลาประมาณ10กว่านาทีจะมาแนะนำเพื่อนๆพี่น้องลูกหลานนะครับให้ใช้แอปอย่างไรให้มันเติบโต หลายคนเก่งมากๆแต่ว่ายังไม่มี PS เลยสักคนมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ เราทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าผมว่าวันนี้เราน่าจะมาทำความรู้จัก ตัวเองสักหน่อยสิละว่าเราจะทำยังไงเรามีแอปดีๆอย่างนี้ทำไมเราทำไม่ได้สักทีทำไมคนอื่นไปถึง AT แล้วสมัครพร้อมกันเรายังเป็น PS ที่มีฉันอยู่คนเดียว มันเกิดอะไรขึ้น อันที่หนึ่งนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับ หนึ่งเลยครับ คุณต้องเรียนรู้ครับ เรียนรู้ที่ซูมนี่แหละครับ ดีที่สุดครับ คุณไม่ต้องไปคิดหาวิธีการสูตรนั่นสูตรนี่หรอกครับ มันเหนื่อยครับมันเสียเวลาครับมันไม่ทันเพื่อน เอาตัวเองมาเรียนทำใจให้มัน โล่งๆตัดอีตัดโก้ออกนะครับแล้วก็มาเรียนครับตั้งใจฟังซิว่าเอ๊ะไอโรงเรียนเนี้ย ทำไมมันมีคนขึ้น AT ทั้ง36คน นะฮะก็ขึ้นไปแล้วเมื่อเช้านี้อีกคนหนึ่งก็ขอแสดงความยินดีนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าเป็นใครนะครับกับสมาชิกของเราที่ขึ้น AT ไปแล้วอีกคนหนึ่ง ทำไมคนมาเรียนที่นี่เป็น AM กัน 500-600 คนเป็น AT กันเสีย 35-36 คนแล้ว ในเวลาเพียง 3 เดือนเศษ มันต้องมีอะไรดีมันต้องมีอะไรที่ช่วยให้พวกเขาไปถึงเส้นชัยได้เร็วเหมือนดับเหลียวบอกว่า มันต้องมีเครื่องบินจัมโบ้ลำใหญ่พาเข้าไปแน่ๆใช่ไหม มันคงไม่พาเพื่อนๆนั่งเกวียนเดินเท้าไปถึงเชียงใหม่หรอก ไม่งั้นเขาคงไปไม่ถึงเส้นชัยภายในเวลาไม่กี่วัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องตระหนักที่จะเรียนรู้ครับเรียนรู้แล้วกำหนดเป้าหมายครับ กำหนดเป้าหมายเลย คุณจะเป็น AT เมื่อไหร่เอาให้ชัดๆหน่อย ไม่ใช่ค่อยเป็นค่อยไปครับเป็นเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เป็นไร โอ้ยแบบนั้นไม่ได้เป็นครับ มันต้องกำหนดชัดเจนคุณจะเป็น AT ภายในกี่เดือน1 เดือนก็ว่าไปเหมือนวิทยากรที่พูดไป2 เดือนก็ว่าไปเอาให้ชัดๆวันที่เท่าไหร่ว่ามานะครับเอาละทีนี้เมื่อเราเรียนรู้ เราจะมีเรื่องเล่า ความชัดเจนของเราจะมีมาก เราจะมีเป้าหมาย ถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่เข้าใจ ไปแสวงหาอะไรก็ไม่รู้ที่ไหนคนเดียวอยู่เป็นศิลปินเดี่ยวอยู่นะครับ มันไม่ได้ที่นี่ไม่ใช่ผมเก่งคนเดียว ผมมีทีมงานที่เก่งและอาสามาช่วย นะทีมเราก็เลยยิ่งแต่จะดีขึ้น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 ตลอดกว่าจะสิ้นปีนี้เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เราจะช่วยเหลือผู้คนในประเทศนี้ได้เยอะที่สุดคุณคอยดูกันแล้วกัน นะครับ คราวนี้นะครับ ผมว่าเรื่องที่จะทำต่อไปนี้ว่าเราจะทำอย่างไรที่จะช่วยให้ คนเราใช้แอปเนี่ยให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุด นะครับ นะ วันนี้นะครับผมจะบอกเอาแบบกระชับกระชับก็แล้วกัน วันนี้ทุกคนมีแอป มีร้านค้าออนไลน์ที่เป็นชื่อคุณนะครับมีร้านค้าออนไลน์ที่เป็นชื่อตัวเองอยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือชื่อคุณ นะคุณมีแล้ว ตรงนี้คือลิงก์แชร์คุณมีแล้วคุณพยายามแชร์ไปตั้งเยอะตั้งแยะเลยเอ๊ะทำไมมีแต่คนสมัครฟรีๆกันมาใช่ไหมครับเอาละครับวันนี้ผมอยากจะบอกเทคนิค เอาแบบ ง่ายๆกันแล้วกัน การแชร์ที่ดีนั้นนะครับไม่ใช่อยู่ๆก็แชร์ไปแชร์ไป ที่ผมใช้อยู่ก็คือว่า ก่อนที่เราจะแชร์ให้ใครนะครับ เราจะต้องมีรายชื่อก่อน คนที่เราจะเช็คคนที่เราจะแชร์ให้คนที่เราจะติดต่อไปเนี่ยนะครับรายชื่อจากไหนจากเฟซครับ จาก Facebook มีไหม Facebook อ่ะ นะจากไลน์มีไหม จากมือถือมีไหม นะ หรือจากอื่นๆเอามาครับ เอามาครับ เสร็จแล้วจัดลำดับความสำคัญว่าเราจะคุยกับใครคนที่1ที่2ที่3ที่4ซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการเก่าๆที่ยังใช้ได้อยู่ครับ คนที่เราจะคุยแล้วรู้เรื่องที่สุดเราเอาไว้อันดับหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราได้คน ได้ชื่อแล้วมีเบอร์โทรมีช่องทางติดต่อแล้วให้เราเริ่มต้นโดยการทักทายเข้าไป นะครับทักทายเข้าไปนะครับนะทักทายเข้าไป หนึ่งครับ ทักไปการทักเนี่ย ทักสารทุกข์สุขดิบครับ ทักทายครับ ตรงทักทายเนี่ยจังหวะนี้น่าทักทายคนที่สุดเพราะคนกำลังเจอวิกฤตโควิด คนส่วนใหญ่จะกระทบเรื่องนี้หนักมาก ถามข่าวว่า วันนี้ คุณทำอะไรอยู่ ได้รับผลกระทบจาก โรคติดต่อโควิด -19 ไหม นะถ้าเขาได้รับผลกระทบ นั่นนะครับจังหวะเปิดให้คุณแล้วก็ทางเปิดสะดวกแล้วครับ คุณก็แย่ไปเลยครับด้วยเรื่องของ สองครับ นำเสนอสิ่งที่คุณทำ คุณทำอะไร ทำ fingo ไง เราทำธุรกิจโซเชียลอีคอมเมิร์ซเราก็บอกว่าเราก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ตอนนี้ ผมก็มาทำ เปิดร้านค้าออนไลน์ตัวหนึ่ง มีสินค้ามากกว่า 30,000 รายการ สินค้าราคาถูกมากของก็ดีด้วยขายดีมาก นะ แต่ผมใช้เงิน แทบไม่ได้ใช้เงินเลย แค่ซื้อของชิ้นเดียว1,000 กว่าบาท ตอนนี้ผมทำ3 วัน 4 วัน 5 วันเดือนหนึ่ง 2 เดือนได้เท่าไหร่บอกก็ไปตามจริง นะครับเพื่อดูว่าเขาจะว่ายังไง ถ้าเขามีอาการอยากจะรู้อยากจะเห็นหรือสนใจไม่ปฏิเสธ ไม่ปฏิเสธ ให้เราครับ ส่ง หรือแชร์ลิงก์ร้านค้าเราไปครับ ทีนี้เราจะมาแชร์ลิงก์ร้านค้าเราไปนะ แชร์ลิงก์ร้านค้าเราไปนะครับ นะ แชร์ลิงก์ร้านค้าเรายังไง แล้วก็บอกพี่เดี๋ยวผมให้พี่ดูร้านค้าของผมนะ ที่ผมทำอยู่ กดเลยครับถ้าเราคุยกับไลน์อยู่ เราก็ส่งไลน์ไปให้เขา แชร์ไปเลยแชร์ไปที่ใครแชร์ไปที่คนนี้แชร์ไป เขาเปิดขึ้นมาดูคุณก็เห็นคุณก็เปิดตาม พี่ครับ พี่คลิกลิงก์ที่ผมส่งให้นะ พี่เห็นอะไรข้างล่างครับ อ๋อเห็นเข้าร่วมตอนนี้ด้วยใช่ไหมข้างล่างโอเคพี่กดเลยครับ นะพี่กดเลยครับ นะ ถ้าเขากดส่วนใหญ่ก็ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ พี่เห็นอะไรครับเห็นสีเขียวใช่ไหมบอกใช่กดอนุญาตเลยพี่ กดอนุญาตไปเลย เสร็จแล้วมันจะขึ้นตรงนี้ มันจะให้ผูกเบอร์โทรศัพท์ซึ่งคนส่วนใหญ่นะจะเข้าใจได้ว่าการใช้แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์นะมันก็ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์หรือกรอกข้อมูลเพื่อสมัครนั่นเอง พี่เห็นอะไรครับเห็นการผูกเบอร์โทรศัพท์อ๋อพี่ เห็นธงชาติที่มีเลข6ไหมบอกมีพี่กดครับ และพี่ก็ เลือกเลข66นะครับใส่เบอร์โทรของพี่ครับ ใส่เบอร์โทรของพี่ครับ นะ แล้วก็ กดปุ่มส่งครับพี่เห็นไหมครับ นะ พอปุ่มส่งปุ๊บมันจะมีข้อความมาที่เบอร์ของพี่ นะพี่เอาข้อความเลข6ตัวมาใส่ลงช่องยืนยันนะครับ ลงช่องรหัสผ่านด้วยก็ได้นะครับ เอาเลข2ตัวมาใส่เลยแล้วกดปุ่มยืนยัน ทำทันไหมครับถ้าเขาทำไม่ทันเราก็พาเขาทำครั้งสองครั้ง พอเขาสมัครเสร็จปุ๊บนะครับ กดยืนยันเสร็จปุ๊บไม่ต้องไปต่อนะครับ ไม่ต้องไปต่อ เราก็จะเห็นมันจะมีเสียงตุ้งตุงมาใช่ไหม fingo ใช่ไหมมีคนสมัครแล้วเราก็บอกพี่งั้นพี่เสร็จแล้วพี่กดออกไปเลยครับ พี่ไปที่ Play Store ครับ ไป Play Store ครับ ของผมเป็น App Store ใช่ไหมฮะเป็น iPad นะพี่ไป Play Store ครับ พี่กด Play Store และพิมพ์ค้นหาคำว่า fingo ครับพี่ fingo นะ พิมพ์ยังไงพี่โอเคกดค้นหาเลยครับ พี่มองเห็น fingo ไหมครับ พื้นสีแดงๆครับมันเขียนว่า fingo Application E-commerce เห็นครับพี่กด ดาวน์โหลดนะครับหรือกดรับถ้าเป็น iPhone ใช่ไหมครับ กดดาวน์โหลดครับให้เขาดาวน์โหลดแล้วก็รอจนเสร็จนะครับพอเสร็จปุ๊บก็กดเปิดครับพี่ พอกดเปิดแล้วก็พาเข้าไปจนกระทั่งมาเจอร้านค้า ของเราแต่ว่าเป็นชื่อเขาไปแล้วเรียบร้อย สมัครแล้วด้วย ใช่ไหมครับ เราก็พาเขาดูพี่กดดูปุ่มด้านล่างนะ ที่เขียนว่าหน้าแรกพี่เห็นไหมครับซ้ายมือ โอเคกดเลยครับ พี่ดูนะร้านค้านี่คือร้านของตอนนี้มันเป็นร้านของพี่แล้วนะบอกแล้วเอาเหรอทำไมอ่ะเมื่อกี้พี่สมัครแล้วพี่ได้ร้านนี้แล้วแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์ พี่ไปดูเลยนะครับร้านพี่กับร้านผมเหมือนกันเลยพาเขาดูครับ ให้เขาเลื่อนดูไปก่อน พี่เห็นอะไรบ้างพาเขาดูถ้ามันเป็นภาษา ยอดเงินที่เป็นของ อินโดนีเซียของมาเลเซียใช่ไหมครับ พี่ว่าพี่ดูยอดเงินสิครับราคาของเป็นเลขอะไรเขาบอกเป็น RM โอ้งั้นพี่เห็นข้างล่างขวามือไม่มีคำว่า Account กับคำว่าบัญชีฉันนั่นแหละ ขวามือที่มีรูปหัวคนพี่กดเลย พี่กดเสร็จพี่เลื่อนข้างล่างขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ด้านล่างซ้ายมือมันจะมีสถานีประเทศที่เปิดใช้งานเนี่ยรูปวงกลมลูกโลกพี่เห็นไหมบอกเห็นกดเลยพี่ แล้วก็เลือกธงชาติไทยนะพี่นะไทยแลนด์ นะแล้วเลือกภาษาไทย พอเขาเลือกเสร็จนะครับ เราพาดูครับ พาดูครับเพื่อนๆคุณพาเขาดู มีอะไรบ้างพี่เห็นคำว่า hot sale ไหมครับพี่เห็นไหม ของถูกมากเลย วันนี้สมัครฟรีนี่ นะสมัครฟรีได้คูปอง50 บาท ใครสมัครซื้อของตอนนี้ได้ของแถมอีกด้วยนะ ได้ของแถมมีครับโอ้พี่เห็นไหมครับพาเขาดูโอ้ของเยอะเนาะใช่ไหมครับพาเขาคุยพาเขาดูสักระยะหนึ่งแต่ไม่ต้องดูทั้งหมดนะครับ แล้วก็บอกเขาว่าพี่ครับ พี่สามารถเป็นเจ้าของร้านค้าออนไลน์ตัวนี้ ได้ ด้วยการ ซื้อของ1ชิ้น ใช้เงินสูงสุด 1,599 บาทพี่ ผมเนี่ยใช้เงินซื้อร้านซื้อสินค้าจากร้านนี้แล้วผมก็ได้ร้านนี้เป็นของผม ถ้าพี่ซื้อพี่ก็ได้เป็นของพี่และพี่จะใช้มันทำเงินได้เหมือนผมผมทำมา2 สัปดาห์พี่ผมได้ 4,000 นะผมทำมา1 เดือนผมได้ 200,000 พี่ครับ นะ เราเอาผลงานของเราเขาให้เขาฟังเลยครับ นะแล้ว หรือถ้าเกิดพี่ไม่อยากทำเหมือนผมพี่ก็สามารถซื้อของได้เลยตอนนี้ แต่พี่ซื้อเนี่ยพี่ก็จ่ายแต่เงินได้ของมานะพี่จะไม่ได้ตังค์เหมือนพวกผมถ้าพี่อยากได้ตังค์กลับคืนเหมือนพวกผม หรืออยากเป็นเจ้าของร้านเนี้ยพี่ก็ต้องซื้อสินค้าจุดที่เขาเรียกว่าอัปเกรดพี่เข้าไปดูสิครับพี่กดตรงบัญชีฉันนี่ครับ แล้วพี่เลื่อนข้างบนลงมาพี่ เลื่อนข้างบนลงมา พี่จะเห็นว่าตรงปุ่มด้านบนขวามือมันจะมีว่าซื้อสินค้าอัปเกรดอะไรไหมครับแล้วก็พาเขากดดู ใช่ไหมฮะพาเขากดดูเราต้องมีความรู้เราถึงจะพาเขากดดูได้ใช่ไหมแล้วก็รู้การอัปเกรดแล้วก็พาเขาเลือกสินค้าไปเรื่อยๆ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 ไม่ต้องถามว่าเขาพร้อมไม่พร้อมนะครับ พาอัปเกรดเลยครับพาทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงขั้นโอนเงิน นะจนตั้งถึงการโอนเงินแล้วก็ถามว่าพี่สะดวกโอนเงินทางไหนดีครับ แบบ online banking ดีไหมครับธนาคารพี่โอนเข้าบริษัทได้เลยนี่เลขบัญชีอยู่ข้างบนครับ นะ ถ้าเขามีเงินหรือเขาไม่ติดขัดอะไรนะครับเขาบอกโอเคได้เพราะเงินมันน้อยจะตัดสินใจได้เลยครับเดี๋ยวผมโอนเงินเราก็พาเขาโอนให้เขาโอนเงินแล้วเอาสลิปมาแนบและอัปเกรดครับ ถ้าเขายังไม่โอน ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ว่าเขาจะดูกับเราแล้วทำตามเราบอกทุกอย่างหรือเปล่า ดูกับเราแล้วอัปเกรดหรือเปล่าดูกับเราแล้วสมัครเฉยๆหรือเปล่า สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปคือพี่ครับ ตอนนี้ ผมอยากให้พี่ลงแอปพลิเคชันตัวหนึ่งพี่ไปที่ Play Store นะครับ แอปนี้สำหรับประชุมออนไลน์พี่เป็นห้องประชุมที่มีคนเข้าประชุมทุกวันมากที่สุดในโลกนะพี่นะ มีคนเข้าไปประชุมเรียนรู้เรื่องนี้พี่ มีรายได้มากกว่า 100,000 บาทตอนนี้37 36 คนเลยพี่ภายในเวลา3 เดือนมันสุดยอดมาก มีผู้คนทั่วประเทศมาประชุมวันละเป็นพันคนพี่ พี่ไปโหลดแอปนี้ลงมานะครับแอปชื่อ Zoom พี่ลองพิมพ์คำว่า Zoom สิครับ มันเขียนว่า ZOOM พี่ลองพิมพ์สิครับ ตัว Z นะพี่นะ O O 2ตัวและ M พี่เห็นไหมครับข้างล่างมีคำว่า Zoom Cloud Meeting ไหม Zoom Cloud Meeting โอเห็นพี่กดเลยครับ ทีนี้พี่กดติดตั้งเลยครับ และรอ ให้เขาติดตั้งจนเสร็จเมื่อเขาติดตั้งเสร็จก็บอกพี่เปิดเลยครับ เปิดมันขึ้นมา และพาเขาลงทะเบียน นะครับพาเขาลงทะเบียน ฝึกเขาใช้แอป Zoom ฝึกเขาใช้แอป Zoom ว่ามันใช้ยังไงไปรับลิงก์มาถ้าเป็น iPhone มันต้องเอา ID Meeting มาใส่ เวลาเปิดแอปใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น Android ก็ กดลิงก์ไปเลย เราก็บอกเขานัดหมายว่ามีประชุมกี่โมงบ้างเวลาเท่าไหร่ ก่อนเวลาประชุมก็ส่งลิงก์ให้เขาหรือเชิญเขาเข้าไปในกลุ่มครับคุณลองพูดแบบนี้สัก10 คนสิ ถ้ามันไม่ได้ให้มันรู้ไปครับ ยิ่งพูดคุณยิ่งเก่ง ยิ่งเก่งคุณก็ยิ่ง ปิดการสปอนเซอร์ได้อย่างง่ายดาย คุณจะขึ้น AM คุณจะขึ้น AT ได้แบบง่ายๆเหมือนชี้สั่งเสกให้ขึ้นเดี๋ยวนี้เลยก็ยังได้ถ้าคุณทำทุกวัน นะครับ สมาชิกได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินค่ะท่านอาจารย์
โอเคครับขอบคุณครับตกใจหมดเลยโอเคนะครับเพราะฉะนั้น ที่ผมพูดมาเมื่อกี้ คือสิ่งที่ผมทำอยู่ เป็นประจำ นะครับแล้วปิดสปอนเซอร์ได้มาเป็นร้อยร้อยคน นะครับและก็ไม่ปิดอีกหลายร้อยคนเหมือนกัน นะครับ ผมจึงมาบอกพวกเราว่าเทคนิคนี้ มันทำได้ ด้วยเราต้องเข้าเอาความรู้ในห้องซูมให้มากที่สุด ทำทันทีเลยไม่ต้องรอให้เก่ง ผิดถูกเอาใหม่ผิดถูกเอาใหม่ผิดถูกเอาใหม่ ทำแบบนี้สัก2 เดือน นะครับ คุณได้เดือนละแสนขึ้นไปอย่างแน่นอน ทุกอย่างที่นี่ มาจากประสบการณ์ตรง ไม่ใช่จินตนาการมาบอก ไม่ใช่ไปอ่านหนังสือ แล้วมาบอกตามหนังสือนะครับ นะฮะวันนี้ผมก็มีรายได้เกิน7หลักไปแล้ว สุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ได้ ไปดูสรุปผลของการ ทำงานของ Pay for You ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมกด stop share screen ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับก่อนจะจบจากกันวันนี้นะครับ นะครับ ไปดูที่ บัญชีผมแล้วกันนะครับอันนี้เป็นบัญชีของ AT เยาวลักษณ์เมื่อสักครู่นะครับ ขอเปลี่ยนไปที่บัญชีผมจะได้มองเห็นภาพทั้งหมดนะครับ โอเคขอ stop ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เรามี Pay for You เป็นศูนย์กลางในการให้เพื่อนสมาชิกได้มาเรียนรู้และนำไปใช้ประโยชน์ในการสร้าง อาชีพของเราในครั้งนี้ การออกดอกออกผลหรือความสำเร็จที่เกิดขึ้นมันมากน้อยแค่ไหนแต่ละวันที่ผมนำเสนอพวกเราตัวเลขไม่เคยเหมือนเดิมเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ เราจะมาดูนะครับสรุปผลของ Pay for You Team นะครับในวันนี้นะครับ มีสมาชิกที่เข้ามาทั้งหมดนะครับ 121,374 คนครับ อีกไม่นานจะถึงล้านนะครับดูแล้วก็น่าจะถึงล้านประมาณเดือนสิงหาคมแน่ๆก่อนสิ้นปี นะครับ มีสมาชิกที่อัปเกรดนะครับเป็น PS 22,426 หนึ่งในนั้นก็คือพวกเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้มี AM เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นอีกแล้ววันนี้นะครับ นะ เท่าไหร่ครับ507 คน ว้าว มี AT เกิดขึ้นอีกแล้ว2 คน โอ้โหเป็น36รวมผมเป็น37ว้าวเซอร์ไพรส์เลยไหมกำลังบรรยายอยู่ดีๆ <laughs> มาแล้วครับเนี่ยมองเห็นแล้วครับ AT คนใหม่คือคนนี้ AT ทีมป๊อปนะ POP ป๊อปสายงานของคุณ AT พจน์นะครับโอ้โหมี AT เกิดขึ้นอีกหนึ่งคนขอแสดงความยินดีครับกับผู้นำทีมคุณพจน์นะครับสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็มี AT อีกท่านหนึ่งที่เกิดใหม่วันนี้นะครับ ขออนุญาตดูก่อนนะครับ ว่าผมดูผิดหรือเปล่านะเพราะว่าเกิดขึ้นเยอะเหลือเกินนะครับ หลายคนนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่าคนไหน คนนี้หรือเปล่าครับเนี่ย คุณก๊อตริชนะครับ ใช่ละคนนี้แหละ สายงานคุณกาสลองคุณนบกาสลอง โค้ชยุทธ fingo โค้ชยุทธคุณยูนิคอนนะครับโอ้โห วันนี้เห็นไหมครับผมเผลอแป๊บเดียวครับวันนี้มี AT เกิดขึ้น2คนแล้วใน Pay for You และวันนี้รวม AT ทั้งหมดในทีมนี้นะครับ36บวก1ครับเป็น37คนว้าว นี่ไง ที่ผมพูดเมื่อกี้ยังไม่ทันได้ขาดคำ ว่าทุกคนสำเร็จได้ นะอย่างรวดเร็วเพราะเรามีเครื่องบินจัมโบ้นะ ขนาดใหญ่ที่จะนำพาผู้คนขึ้นเครื่องลำนี้ 1,000 คนไปสู่เป้าหมายในสิ้นปีนี้ Pay for You จะช่วยคุณและอยู่เคียงข้างคุณจนสำเร็จครับ พบกันใหม่คืนนี้นะครับสำหรับวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเชิญ MC ครับ